สวัสดีค่ะ เจอพี่พิมพ์เช้าวันจันทร์วันนี้นะคะ ก็ยุ่งวุ่นวายนิดหน่อยนะคะทำนั่นทำนี่มาธนาคารนะคะ มาต้องการ ให้ทางธนาคารทำ notary notary ใช่ไหมวะจำไม่ผิดเออนั่นแหละ ให้เขาสแตมป์ให้อะค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้กำลังจะเอารถมาล้างค่ะ นี่ค่ะ เหมือนเดิมนะจ๊ะ อ่า นี่ค่ะ ก็รอเข้าซองเหมือนเดิมนะจ๊ะ อือฮึ ดูไม่ค่อยยุ่งเลยนะคะ ที่ล้างรถก็เรื่อยเปื่อยชิวๆแฉะๆหิวข้าวมากเลยค่ะตอนนี้ โอเคนะคะ ขับรถก่อน เราก็เช็ดกระจกเบาๆนะ แต่เราจะเข้าสู่อันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวว่ากูถ่าย บี เอ็ม อวดอ้างกันอีก โอ๊ย ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายนะคะตะกี้มือไปวางพิงอยู่พอดี นี่ค่ะ รถก็คือรถนั่นแหละ It's real ทำอะไรกันอยู่คะนอนกันหรือยังคะ เดี๋ยวก็เจอกันคุณคุณพิมพ์เนาะเย็นๆเนาะวันนี้มีแรงค่ะ หลังจากฉีดยา flu shot ไปเมื่อวานค่ะ ก็โอเคนะคะ ไม่เป็นไข้ไม่เป็นอะไรมาก ตอนนี้รถก็ทำความสะอาดกันไปนะคะ หลังจากที่ว่าขับรถ ตั้งแต่กลับมาถึงเกือบสองอาทิตย์แล้วเนาะก็รถไม่ได้ล้างเลย เพราะว่ามันก็ฝนตกนะคะ อือหือ Me feel like a little teenage dream โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันข้างในเนาะ ตอนนี้เขาก็เช็ดลูกสาวอยู่นะคะ อือหือ ข่มขืนกันสุดฤทธิ์ค่ะชายหนุ่ม ร่างกำยำนะคะทำการข่มขืนรถนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ทั้ง ถลกปริ้น เป่าลมล้างตู้ทุกอย่าง ป๊อปคอร์นแจกฟรีนะคะ ตรงนี้นะคะ อือหือ ฟรีนะจ๊ะ สั่นหิวข้าว ป๊อปคอร์นก่อนนะคะ สั่นละค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มานั่งตากแดดนะคะ ไออุ่นๆข้างนอกนะคะ พร้อมกับป๊อปคอร์นนะคะ รถก็ออกมาพอดีเลยค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เจอกันนะจ๊ะทุกคน อือหือ ของใส่น้ำใจนะคะ เออ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็แฟร์ดีนะคะ กับการที่ให้น้ำใจไว้นะคะ ก็คือว่าทุกทีเราก็ให้คนขับ driver อย่างเดียวใช่ไหมคะ แล้วคนที่เขาเช็ดเขาก็จะไม่ได้เงินน้ำใจเขาใช่ไหมคนขับก็จะได้ทิปไปเลย แต่ตรงนี้ก็คือว่าเขาเอาทิปไปใส่กล่องตรงนั้นที่ stand ตรงนั้นเห็นไหมคะ ก็คือเอาไปแบ่งกับทุกๆคนตรงนี้มันก็ดูเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้ดีเข้าใจไหมคะ ดูแฟร์ดีอ่ะฮะโอเคนะคะ ก็วันนี้เป็นกิจกรรมยามว่างของพี่พิมพ์นะคะ หลังจากที่ไปไปรษณีย์ทำนั่นทำนี่เสร็จนะคะ ก็ได้ทำการเอารถมาล้างสังคายนานะคะ ต่อไปก็จะกลับไปทานข้าวที่บ้านแล้วค่ะ หิวมากค่ะ มือไม้สั่นนะคะ ใจสั่นด้วย โอเคค่ะ love you guys bye.